เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber shygal Bunny มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ shygal Bunny ด้วยนะ
มายแอนนัท
ค่ำคืนฉันเดินดูเดียวดายหันมองไปรอบกายไม่เห็นมีใครรู้สึกเสียวสันหลังวาบวาบเลย
ฉันก็รู้สึกเหมือนเสียวสันหลังวาบวาบเหมือนมีอะไรจับจ้องอยู่ตลอดเวลาน่ะ
จริงด้วยแฮะชายเกิลฉันว่าลองหันไปดูไหม
ลองหันไปดู 3 2
3 2 1เฮ้ย
1 เฮ้ย
ไฮ
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็ไม่เห็นมีอะไร
บันนี่เสียวสันหลังวาบวาบเลยนะเมื่อตะกี้น่ะ
เอ๊ะใครมันจับจ้องเราอยู่นะ
ไม่รู้แต่ที่รู้ๆค่ำคืนนี้ไม่ปลอดภัยแล้วชายเกิลฉันว่าหนีก่อนดีฝ่าว้าย
ไปกันเถอะเข้าบ้านดีกว่านะจะปลอดภัยกว่านะ ก็คือใครเขาให้ออกมาเดินเล่นแบบนี้กันเล่า
คิมิโนโตคิโมคิมาเคคิมาคิโมโกคิโมคิโมกะเม
บันนี่รอด้วยบันนี่รอด้วยบันนี่รอด้วย
กาคุรากาดากะโตโดโกเดเกกามาชิซัมเบซมบาซัมโบ
ฉันก็รู้สึก โอ้บัน นี่ เธอรู้สึกหรือเปล่าตรงเมื่อตะกี้น่ะรู้สึกว่ามีใครมองอยู่อีกไหม
มันวิววิวจังเลยด่ะ ฉันรู้สึกวิววิวแฮะ
ฉันก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองเราตลอดเวลาน่ะ
หันไปดูสิ
เอ๊ะ
น่ามีเนาะ ไม่ต้องมีอะไรสักอย่างแล้วบันนี่ว่าต้องเข้าไปแอบอยู่แถวบ้านแล้วสังเกตการดูน่ะ
ย่องย่องซ่อนตัวอย่าให้ใครเห็น เราจะได้จับตาดูว่าใครมองเราอยู่ ฉันก็ว่าต้องมีปาปารัสซี่แน่ๆเลยนะ
ปีโป้ได้ไหม
อะปีโป้ก็ดีอร่อยเลยหวานนะเธอชอบสีอะไร
หวานเจี๊ยบเลยเนาะ
ให้แอบมิดชิด
ชายเกิล
เอ๊ะ อะไรแวบๆ
ฉันรู้สึกถึงพลังงานอยู่บนเหนือศีรษะ
เฮ้ย ฉันก็เห็น ฉันเห็นแล้ว
ถ้าเราโผล่ขึ้นไปข้างบนเราจะโดนอะไรไหม
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อุ้ยจะ เปิดแสงนิดนึง
คือ
ให้มันกำลังเข้าไปบ้านเธอแล้วนะ
เฮ้ย มันคือตัวอะไรมันต้องเป็นตัวที่จับจ้องเราแน่ๆเลยน่ะ
มันคือปีศาจผักเหรอเหมือนบรอกโคลี่เลยให้รูปร่างมัน
คือ แล้วมันจับจ้องเราทำไมน่ะ
โอ้โห มันกำลังจะเข้าบ้านชายเกิลแล้วนะ นี่มันปีศาจบรอกโคลี่ดิบันนี่ว่าน่ะ
ยืยโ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 ยซ่อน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 
วิ่งไปแล้ว โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยบันนี่เธอซ่อนตัวไม่ทันน่ะ
ไม่ทันนะชายเกิลให้ตายเถอะยังดีนะที่เธอยังซ่อนทันอยู่หัวแดงขนาดนี้มันไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย
ย่อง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 ไปหาเธอนะฉันหวังว่ามันคงจะไม่เห็นฉัน
ชายเกิลฉันว่า มันน่าจะตามติดเธอนั่นแหละตอนเนี้ย
เอ ทำยังไงดีนะตอนนี้ฉันว่าฉันน่าจะซ่อนมิด ถ้าฉันโผล่ขึ้นไปมันต้องเห็นฉันแน่ๆเลยนะ
เป็นไปได้นะ
เอ๊ะเอาไงดีเอาไงดี คือค่อยๆกระดึบ
ฉันว่านิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
นี่ค่อยๆกระดึบเก็บเข้ากลับตัวเข้าซอก เอ๊ะ
ไปแล้วมันไปแล้วชายเกิล
โอ้ย มันอยู่ที่บ้านฉัน
หนีไปบ้านลุงก่อนเร็ว
งั้นฉันจะหนีไปร้านลุงแล้วตามลุงมาช่วยนะ
หนีไปเร็ว เร็ว
ยุ ยอย่าตามมานะไอ้เจ้าปีศาจบล็อกโคลี
ลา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 เก็บร้านได้เวลาปิดร้านแล้วนั่นเดีย
รีบวิ่ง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 เข้า ลุงอย่าเพิ่งปิดร้าน
อ้าวชายเกิลยังไงกันอีกเนี่ย
โอ้ ฉันก็เดินไม่ได้น่ะ
ชายเกิลเธอติดประตูหรือเปล่า เธอติดประตูอะนะ
ฉันก็เข้าได้แล้ว ลุง
ทำไมต้องมารบกวนลูกกับเข้ากับคืนด้วย
ฉันก็มีปัญหาในเรียยีหลวงมากเลย
ทายมาทายมามีปัญหาก็ทายมา
อันหนึ่งบอกหนึ่งได้เท่าไหร่
2
เฮ้อไม่ใช่ปัญหาแบบนี้สิลุง
ให้ตายแล้วฉันจะรู้ไหมว่ามันเป็นปัญหาแบบไหนนะ
ชายเกิลกับบันนี่ออกมาเดินเล่นตอนกลางคืนกันน่ะเพิ่งได้กลับเข้าบ้านแล้วก็มีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา
แล้วยังไงอ่ะ จับจ้องยังไงอ่ะนะ
จับจ้องเดินไปทางไหนก็จับจ้องจนรู้ว่ามันมีปีศาจบล็อกโคลี่นะจับจ้องเราอยู่
จริงไหมเนี่ยคิดไปเองนะ
เอ้ยว่าชายเกิลกับบันนี่เห็นนะส่วนบันนี่โดนปีศาจบล็อกโคลี่จัดการไปแล้วน่ะนอนอยู่เลยมาไม่ได้
มันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วเธอจะทำอย่างไรล่ะ
เฮ้ยก็กำลังคิดอยู่ต้องจัดการมันน่ะ
มันจะได้เหรอชายเขา
แต่ว่าปีศาจบล็อกโคลี่มันมาได้ยังไงกันน่ะ
ไม่รู้แฮะ
นี่ชายเกิลหนีมาให้ลุงช่วยนะ ลุงมีไอเดียไหมว่าจะจัดการปีศาจบล็อกโคลี่ยังไงนะ
แล้วฉันจะช่วยยังไงล่ะ ชายเกิลเธอคิดไม่ออกจริงเหรอถ้าเป็นลุงนะ ถ้าลุงไปเจอลุงก็จะจัดการทำกับข้าวซะเลยนะ
โอ้จริงด้วยลุงเป็นพ่อครัวนี่นา
ไปล่อไม่ลุงสิเดี๋ยวลุงจัดการให้
โอ้ได้เลยได้เลยตอนนี้มันน่าจะอยู่แถวหน้าบ้านชายเกิลนะเดี๋ยวฉันก็จะไปล่อมาให้แล้วลุงอย่าลืมเอามันไปทำกับข้าวนะมันจะได้เลิกตามชายเกิลกับบันนี่
ได้เลย ไปล่อมา
โอเคโอเคเลยลุงรีบเลยรีบเลยฉันก็จะรีบไป เวลาที่จะต้องตามล่ามันแล้วเอามาให้ลุงอยู่ไหนน่ะเอ๊ะเมื่อกี้มันยังอยู่หน้าบ้านชายเกิลนี่นะแล้วหายไปไหนแล้วโอ๊ยแล้วใครยิงยิงยิงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ยืยบันนี่ เธอกำลังยิงมันหรือยิงฉันนะฉันเริ่มไม่ค่อยมั่นใจ
ซ้อมน่ะชายเกิล
โอ้
ว่าแต่มันไปไหนไม่รู้แล้วแฮะ
เธอฟื้นมาเธอก็ไม่เห็นมันแล้วเหรอ
ไม่เห็นแล้วนะ
เมื่อกี้ฉันไปขอความช่วยเหลือจากลุงมา
ลุงว่ายังไงบ้าง
ลุงบอกล่อมันมาให้ลุงเดี๋ยวลุงจะเอามันไปทำอาหารนะ
ว้าว
แต่ว่านี่ฉันมาล่อมันน่ะแต่ว่ามันหายไปไหนแล้วน่ะ
งั้นชายเกิลก็ล่อเลย นั่นน่ะสิงั้นเราไปตามล่อดีกว่าไม่ใช่ตามล่านะตามล่อ
ตามล่อ
ก็คือตัวที่ผสมพันธุ์กับลาอะไร
ที่คล้ายๆลาหรือเปล่า เออดิ
มุกเดียวกันเลย
เฮ้
เดี๋ยวเราก็คงเจอแต่ว่ามันอยู่ไหนน่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันคงไปไหนได้ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวมันต้องออกมาตามล่าเราอีกแน่นอนแล้วเราก็จะล่อมัน
ใช่ จริงด้วยเราก็จะล่อมัน
ฮ่ามันตามล่าเราแต่ตามเราตามล่อมัน
อะไรของเธอ
เอ เอไม่เห็นเลยน่ะ
ฉันก็ไม่เห็นเลยน่ะ
เอ
ไม่เห็นมีเลยชายเกิลอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะสิฉันกำลังคอยสอดส่องสอดส่องสอดส่องไม่เห็นเลยทีจะล่อมันก็ไม่มาน่ะ พอ
จริงด้วยแฮะ
ทีไม่ต้องการมาตามมาใหญ่เลย
ฉันมีความรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวโรงพักแฮะ
เอ๊ะมันจะไปแจ้งตำรวจเหรอ้เย้ยเย้ยเย้ยเฮ้ยนี่มันไอ้เจ้าบล็อกโคลี่
โอ นั่นไงนั่นไง ตามล่อมันใช่ไหมล่อมันไปที่ร้านลุงใช่ไหมเอ้ยเจ้าบรอกโคลี่ไม่งั้นฉันจะกินแกนะว้ายมาแล้ว
ล่อมันไปที่ร้านลุง <laughs> ฉันจะกินแกฉันจะไม่ให้แกกินฉันอีกแล้วมันติดนะบันนี่มันติดรั้วเย้ยมันออกมาแล้ว
มันมาแล้ว
เย้ ย
ว้ายตาบันนี่ล่อใช่ไหมเนี่ยว้าวว้าวว้าว
ตาบันนี้เราโอ้เหมือนมันติดอะไรสักอย่างนะมันตามไปแล้ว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 
ว้ายมันไม่ติดไชเกิล มาร้านลุงด่วนว้าย
เราล่อมันไม่สำเร็จฉันว่าอีกนิดเดียวเท่านั้นมันใกล้ถึงร้านลุงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรหน้าร้านลุงเนี่ย ชายเกิล ชายเกิล ไม่มีเสียงแฮะ เอ้หรือว่าบันนี่ บันนี่ ไม่มีเสียงแฮะต้องออกไปดูหน่อยแล้วเดี๋ยวเอาอีโต้ไปด้วย
เมื่อกี้เสียงลุงนี่นะลุงชายเกิลฝากด้วย
เสียงอะไรเนี่ยโวยวายแถวนี้เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันต้นบล็อกโคลี่นี่ ว้าวนี่มันบล็อกโคลี่ตัวใหญ่เติมเลยดิว้าวถ้าอย่างนั้นแล้ว ฉันอาจจะต้องจัดการมันซะแล้วโหยของกินเต็มไปหมดจะให้รอได้ยังไงเนี่ย งั้นก็จัดการด้วยการเอา ดาบเลเซอร์ฮัชชา รอก่อนนะเจ้าบล็อกโคลี่ <laughs> มาแล้วว้า ว่าชอบเพียงชุกวังชิงยงว่าชิงยงว่าชิงยงชงชง <laughs> ในที่สุด โอ้วัตถุดิบลวกมาเต็มหมดเลยนะบรอกโคลี เอาไปเสิร์ฟให้บันนี่กับชายเกิลกินดีฝ่า <laughs> ว้าวว้าวว้าวชายเกิลไปเร็วว่าแต่เจ้าบรอกโคลีหายไปไหนไม่รู้แล้วแฮะตั้งแต่เราล่อมาให้ที่ร้านลุงแล้วมันก็หายไปเลยน่ะ
นั่นน่ะสิมันหายไปไหนแล้ว
Welcome welcome ทุกคนเชิญรับประทานเมนูใหม่ของลุงได้เลยไก่ผัดบรอกโคลี
โอ้บรอกโคลี
ว้าวบรอกโคลีผมกิน
เอ๊ะมันใช่บรอกโคลีที่มันจัดการเราหรือเปล่าใช่บรอกโคลีที่เราล่อมาให้ลุงไหมน่ะ
ไม่น่าใช่นะอันนั้นมันอันใหญ่อันนี้ของลุงคงไม่มีปัญหามั้งยำยำ อะไร
เออ เอ๊ะเรากินไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างน่ะ
อะโอ้อะเอาแล้ว
ปวดท้องปวดท้อง
มาดีว่าอะโอ้เอา กินแล้วท้องเสียนะเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอ้ยฉันกำลังจะตามไปในไม่ช้า
ชายก็อย่ามาแย่งห้องน้ำบันนี่นะ
เดินกัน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 เดิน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 เฮ้ย